สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลิน พาชมผักหลังบ้านนะคะ พืชผักที่ปลูกไว้หลังบ้าน ตอนนี้มะเขือที่ปลูกไว้เริ่มเป็นลูกแล้วค่ะมะเขือยาว นี่ค่ะ มะเขือยาว เป็นลูกแล้วค่ะ นี่ค่ะ เราปลูกไว้พื้นที่เล็กๆคนมีพื้นที่น้อยปลูกไว้เป็นมุม ก็ได้เก็บกินค่ะแล้วก็ ภูมิใจด้วยนะคะว่าเราปลูกพืชผักกินเองค่ะ มาดูอีกหนึ่งอย่าง ที่อยู่ใน มุมเดียวกันค่ะมุมเล็กๆอันนี้คือมะเขือเทศปลูกใส่ถุงนะคะปลูกใส่ถุงยางหรือถุงแพมเพิร์สอันนี้ปล่อยให้เขาเอนลงมา แล้ว แขนงเขาก็แตกขึ้นมาค่ะนี่ค่ะ แตกขึ้นมาเยอะเลยอันนี้ต้นแม่เขาค่ะ นอนอยู่อย่างนี้ อันนี้เป็นมะเขือเจ้าพระยาค่ะเก็บไปกินแล้วนะคะเนี่ยเก็บไปกินหลายลูกละ เป็นดอก มี3ถุงค่ะตรงนี้โซนนี้มี3ถุงค่ะ หวานมากค่ะมะเขือปลอดสารเคมี อันนี้คือมุมเล็กๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูอีกมุมนึงค่ะ อันนี้คือมุมเพาะกล้ามะเขือเจ้าพระยาต้นใหญ่เราไปปลูกหมดแล้ว ตอนที่เราเอาต้นใหญ่ไปปลูกนะนี้ต้นเล็กๆเหลืองๆเราก็บำรุงดูแลเอาตอนนี้เริ่มใหญ่แล้วค่ะ แล้วเราจะไปปลูกที่ว่า ต้นใหญ่เราไปปลูกแล้วมันตายหรือมันไม่สวยไม่งามเราก็ไอ้นี่ไปแซมไปขุดปลูกใหม่ไปแซมนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราบำรุงดูแล งามแล้วค่ะ อันนี้คือมะเขือเจ้าพระยาที่เราปลูกใส่ถุงไว้ คือเอาไว้เก็บกินค่ะ คนแก่เนาะอยู่บ้านกัน2คนกินไม่เยอะค่ะ เก็บทีละ5ลูก10ลูกไปต้ม นี่ค่ะ อันนู้นคือผักปรังแล้วก็ผักหวานบ้านค่ะขึ้นเองนะคะผักหวานบ้านผักหวานบ้านนี่มีรสชาติหวานหอมค่ะ ตรงนี้เป็นโซนกินผักกินใบของเรานะคะอันนี้คือเขาเรียก ภาษากลางเรียกอะไรลืมไปแล้วค่ะแต่เรียกหอมแป้นนะคะเขาเริ่มงามแล้วค่ะนี่ค่ะ งามมาก ปลูกใส่กระถางไว้ อันนี้เป็นใบบัวบก กำลัง เขาเรียกอะไรแตกไหลเนาะกำลังมีไหลกำลังงามค่ะเพื่อนๆแต่ตรงกลางนู้นหมาจะมาคุยประจำค่ะ 5-6 ครั้งละ พอคุยแล้วก็ปลูกคุยแล้วก็ปลูก อันนี้คุยยังไม่ได้ปลูกเพิ่มเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังติดกำลังงาม ถ้าเขางามเขาสวยแล้วเราดูแลเราก็เอาใบเขานี่แหละค่ะไปกิน กับน้ำพริก กับส้มตำกับอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือต้นหอมค่ะเพื่อนๆ ต้นหอมงามช้าค่ะ อันนี้คงจะงามละ นี่คือหอมแป้นผักชีใบเลื่อย แล้วก็มะเขือเทศคะน้าต้นหอม ปลูกอยู่ในแปลงเดียวกัน จะพาเพื่อนๆมาชมต้นแครอทนี่ค่ะ ไปหว่านในแปลงที่สวนนู้นค่ะแล้ว หญ้ารกมากมีกระหย่อมกระแหยมก็เลยถอนมาปลูกตรงนี้ 3-4 ต้นแล้ว ปลูกเพื่อทดลองนะคะ นี่ค่ะ ใบมีกลิ่นหอม คงจะแก้มลาบได้เพราะว่ากลิ่นหอมมาก นี่ค่ะ อันนี้คือคุณนายตื่นสายเอามาจิ้มไว้ ในขวดน้ำที่เรา ทำแปลงค่ะ อันนี้คือผักชีลาวมาจิ้มไว้2ต้นติดละเดี๋ยวจะไปหาที่ปลูกให้เขา ขึ้นให้สวยงามค่ะ มุมกำแพง มุมรั้วของเรามะเขือเทศค่ะ ดูซิว่า จะติดลูกหรือว่า จะให้เราได้ ชมต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า กลัวว่าเขาจะเป็นเชื้อราตายก่อนค่ะ อันนี้คือโซนดอกไม้ของเรานะคะ มุมเล็กๆมุมดอกไม้เวลาเราเข้าสวน ก็ได้ชื่นชมดอกไม้ค่ะดอกคุณนายตื่นสายถ้ามันแน่นเราก็เด็ดออกไปนะคะเพื่อนเพื่อนๆคะ นี่ค่ะเราเด็ดออกไปให้เขา มี พื้นที่หายใจมั่งค่ะ นี่คือกระถางเล็กๆของเรา สวยงามมากค่ะ เป็นกระถางเล็กๆชูช่อค่ะ กระถางนี้มีสีขาวด้วยนะคะได้มาใหม่ค่ะเลยเอามาเสียบไว้ตรงนี้ คนที่รักคุณนายตื่นสาย คนที่ชอบดอกไม้ที่ปลูกง่ายค่ะ ปลูกใน ตากแดดกลางแจ้งได้ อันนี้อยู่ในแปลง มาดูมะเขือเทศ เพื่อนๆคะเริ่มออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอาเชือกปออย่างนี้ค่ะมา มัดล้อมให้เขา ดึงกับต้นมะยงชิดค่ะนี่ค่ะ ท่วมหัวแล้วค่ะจะสูงเท่ามะยงชิดละ จะให้เพื่อนๆดูนี่ค่ะ เรามีเสาสูงขนาดไหนเขาก็จะขึ้นไป นี้ค่ะเพื่อนๆสูงไป นี่ค่ะ เริ่มติดลูกแล้วค่ะ อันนี้คือค้างคาวต้นค้างคาวเขียวค่ะเพื่อนๆใบนี้ไปกินกับลาบได้ อร่อยค่ะ กำลังเอามาปลูกขยายพันธุ์ค่ะ มาดู ขยะ ไม่ใช่ค่ะปุ๋ยสดของเราปุ๋ยพืชสดที่เราถอนหญ้าเศษผัก เศษอาหารในครัวเรือนเราเราเอามาเทกองตรงนี้ เริ่มแล้วค่ะเริ่มย่อยละเริ่มเป็นสีดำละ ข้างในจะมีไส้เดือนหรือมีอะไรย่อยสลายให้เรานี่แหละเราจะเอาไปผสมแกลบผสม ขี้วัวผสม อะไรเนี่ยแล้วก็ผสมแล้วคลุกเคล้าแล้วปลูกผักต่อไปหรือเอาไปกลบ ต้นไม้ของเรานี่แหละค่ะ เป็นที่เก็บ เริ่มเป็นสีดำละไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพื่อนๆ พาเพื่อนๆชมพืชผักหลังบ้านมะเขือคุณนายตื่นสาย ต้นมะเขือเทศหลังบ้านนะคะ สวนหลังบ้าน เราปลูกอะไรไว้เราก็ เอาไว้เดินตอนเช้าตอนเย็นมีความสุข แล้วเก็บ ทำกับข้าวในตอนเช้าตอนเย็น เราไม่ต้องซื้อนะคะประหยัดเงิน แล้วก็ทำให้เรามีความสุข คุณนายตื่นสายชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆชอบจริงๆดอกเขาสวยงามแล้วก็ปลูกง่ายด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆรักน้อยๆแต่ก็ขอให้รักนานๆคลิปนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ